ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ บทส่งท้ายการปฏิบัติของจอมมาร บทก็ตัดมาที่คาริกิเลโอ เขารู้สึกตัวถึงความอบอุ่นที่ปกคลุมทั่วร่างกายอย่างอ่อนโยน แล้วเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา และเขาก็คิดในใจว่าที่นี่คือคาริกิเลโอไม่อาจนึกออกในทันที ว่าจนถึงตอนนี้ตนเองทำอะไรไป พอเร่งรีบกวาดสายตามองไปรอบด้าน ก็รู้สึกตัวว่าถูกนำมานอนในห้องที่มีขนาดความกว้างเล็กน้อย และสถานที่นั้นก็มีสาวน้อยที่น่าจะอายุประมาณ 12-13 ปีที่มีผมสีน้ำเงินเกือบฟ้า แสดงรอยยิ้มราวกับว่าเทพธิดาพร้อมกับกำลังทำงานอะไรบางอย่าง พอชำเลืองมองไปด้านข้าง อีกฝ่ายกำลังชูมือคว่ำใส่คนที่นอนหงาย มีลำแสงสีรุ้งออกมาจากมือนั่น ตกไปหาเหล่าพวกพ้องที่เรียงกันอยู่ แล้วเขาก็คิดว่า นั่นคือท่านกฤษณะเหรอไม่เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าจำไม่ผิดท่านกฤษณะเหมือนว่าจะถูกฆ่าตายต่อหน้าเรานี่ ผมคิดยังไม่ชัดเจน แต่ก็ตื่นขึ้นมาได้ในพริบตานั้น คาริกิเลโอก็นึกขึ้นมาได้อย่างกระทันหัน ว่าพวกตนบุกรุกประเทศของอสูรและอยู่ในระหว่างสงคราม เขาได้เร่งรีบลุกขึ้นมาและคาริกิเลโอก็พยายามจะตะโกน แต่พริบตาต่อมาก็สูญเสียคำพูดไปไม่น่าเชื่อ กฤษณะที่น่าจะตายไปแล้วได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเล็กน้อย และสบตากับคาริกิเลโอ กฤษณะก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง กฤษณะที่เพิ่งตื่นกำลังสับสนกับสถานการณ์เช่นเดียวกันกับคาริกิเลโอ สายตาของพวกเขาไล่ตามการเคลื่อนไหวของสาวน้อย โดยไม่อาจเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น สาวน้อยผมสีฟ้าเงินไม่รู้สึกตัวถึงเรื่องที่พวกคาริกิเลโอตื่นขึ้นมาแล้ว และทำงานอย่างเดียวกันเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมา คนที่อยู่เบื้องหน้าสาวน้อยคนนั้นก็คือเบอร์นี่กับจีอู ด้านข้างนั้นมีร่างกายของผู้ช่วยกับเหล่าเสนาธิการของคาริกิเลโออยู่ แล้วคาริกิเลโอก็คิดถึงว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็น่าจะถูกฆ่าไปแล้วนี่ คาริกิเลโอมีสติที่สับสนยุ่งเหยิง แต่ถึงอย่างนั้นก็พยายามที่จะยอมรับความเป็นจริงอย่างเยือกเย็น แต่ไม่ว่ายังไงความเข้าใจก็ตามไม่ทัน ต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ พวกเขาตายไปแล้วไม่ผิดแน่ หน้าอกของพวกเขาไม่ขยับขึ้นลง ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้หายใจอยู่ ทั้งอย่างนั้นแล้ว พอมือสาวน้อยยื่นไปหาก็กลับมาหายใจได้อีกครั้งทีละคน ในห้องนั้นมีผู้บัญชาการกองทัพจักรวรรดิ10 คนรวมตัวกันอยู่ แต่เธอดำเนินการให้กับทุกคนเรียบร้อยหมด โดยที่ไม่ได้ใช้เวลาถึงขนาดนั้น จังหวะนั้นในที่สุดสาวน้อยคนนั้นก็ได้พยักหน้าอย่างพึงพอใจ แล้วก็ได้หันมาหาคาริกิเลโอแล้วก็พูดว่า โย่ตื่นแล้วเหรอสภาพเป็นไงบ้างจำชื่อได้หรือเปล่า สาวน้อยส่งบทสนทนามาหาด้วยน้ำเสียงที่สบายๆแต่ไม่รู้สึกถึงความไม่สบอารมณ์เหตุผลหนึ่งคงเพราะว่าสาวน้อยคนนั้นน่ารักด้วยก็ได้ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดกลิ่นอายที่สาวน้อยคนนั้นมีไม่ยอมให้คาริกิเลโอมีความรู้สึกอยากก่อกบฏ แต่ถ้าถามว่าตอบสนองได้หรือเปล่านั้นคำตอบคือปฏิเสธไม่ว่าใครก็ปิดปากเงียบอยู่อย่างนั้นเพราะว่าไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลย แม้จะเป็นเบอร์นีกับจีอูซึ่งเป็น Number O Number ก็จิตใจเลื่อนลอยแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นสาวน้อยคนนั้นมองคาริกิเลโอที่งุนงงแล้วก็พึมพำ อะล้มเหลวหรือเปล่าเนี่ยสูตรน่าจะสมบูรณ์แบบดีนี่ เธอแสดงสีหน้าที่ลำบากใจจากคำพูดนั้นคาริกิเลโอก็ตระหนักว่าถูกใช้สารลับอะไรบางอย่างและอย่าบอกนะว่าสูตรลับนั้นก็คือ คาริกิเลโอเอะใจเช่นนั้นก็ได้คิดว่าไม่สิบ้าหน้าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ก็จริงแต่ไม่รู้สึกผิดปกติกับร่างกายไม่สิรู้สึกพลังที่เอ่อล้นถึงขนาดนั้นพลังที่คาริกิเลโอได้มาจากการลืมตาตื่นได้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบมีเรื่องที่น่ากลัวอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องนั้นเท่านั้นที่เขาเข้าใจได้แล้วคาริกิเลโอเลยพูดว่าขออภัยพวกเราน่าจะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ คาริกิเลโอถามอย่างระแวดระวังดูเหมือนพอได้ยินคำพูดนั้นแล้วความทรงจำของพวกพ้องคนอื่นๆก็ได้ชัดเจนขึ้นมาเหมือนกัน มีประกายในตารู้สึกตัวถึงความผิดปกติในสถานการณ์ปัจจุบันจะว่าไปแล้วพวกคาริกิเลโอน่าจะถูกฆ่าตายโดยปีศาจที่อ้างชื่อว่าดิอาโบปีศาจตนนั้นไม่มีเหตุผลที่จะต้องไว้ชีวิตพวกตนไว้ เพราะฉะนั้นคาริกิเลโอจึงรู้สึกถึงข้อสงสัยเรื่องที่ว่าตนยังมีชีวิตอยู่แล้วในตอนนั้นสาวน้อยคนนั้นเลยพูดว่าโอ้นึกออกแล้วเหรอยังจำชื่อของตัวเองได้หรือเปล่าพอไดยินเช่นนั้นคาริกิเลโอก็ตอบว่าอ่ะ ผมชื่อคาริกิเลโอ คาริกิเลโอก็ตอบไปอย่างนั้นพร้อมกับนึกออกขึ้นมาถึงความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งด้วย อย่าบอกนะว่าสาวน้อยคนนี้ช่วยเหลือพวกตนที่อยู่ในอันตรายหรือเปล่าการช่วยเหลือพวกตนในสถานการณ์แบบนั้นถ้าไม่ใช่คนที่ยอดเยี่ยมก็คงเป็นไปไม่ได้ปีศาจตนนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถที่เกินกว่าที่คิดเอาไว้มากต่อให้เป็นคาริกิเลโอที่ได้พลังสุดยอดมาก็พ่ายแพ้อย่างง่ายดายเหมือนแย่งขนมของเด็กไม่เพียงแค่นั้นรวมถึงพวกเบอร์นีซึ่งเป็น Number O Number ด้วยคนที่สามารถโค่นปีศาจแบบนั้นนึกออกได้แค่ผู้กล้าซึ่งเป็นข่าวลือตามสายลมเท่านั้น ในต่อมาคาริกิเลโอก็พูดว่าอย่าบอกนะครับว่าท่านเป็นคนช่วยพวกเราเอาไว้น่ะแล้วปีศาจล่ะปีศาจผู้ชั่วร้ายตนนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะคาริกิเลโอก็ได้ถามอย่างใส่พลังจังหวะนั้นก็ได้มีคำพูดว่าเสียมารยาทต่อท่านรีบรุนะขอรับเสียงนั้นดังก้องขึ้นมาเสียงที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านั้น เหมือนเสียงของปีศาจชั่วร้ายตัวนั้นไม่มีผิดและปัญหาที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ ชื่อที่ว่าริมุรุนั่นคือชื่อของจอมมารซึ่งพวกคาลิกิเลโอกำหนดให้เป็นเป้าหมายในการปราบปราม ต่อหน้าคาลิกิเลโอร่างของปีศาจที่ชื่อว่าเดียโบก็ได้ปรากฏตัวออกมา ร่างกายนั้นสั่นไหวด้วยความรู้สึกกลัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เสียงของสาวน้อยคนนั้นก็ได้หยุดเดียโบเอาไว้ ก็นะ อาจจะมีคนเข้าใจผิดอยู่ด้วย เพราะงั้นจะขออธิบายให้ฟัง พวกนายตายอยู่ กองทัพของพวกนายล่มสลายไปหมดแล้ว เพราะทหารที่ปฏิบัติงานทุกคนตายไปหมดแล้ว คิดว่าผู้รอดชีวิตจึงไม่มีแล้วนะ เพราะงั้นไม่มีความหมายที่ฉันจะช่วยพวกนายเอาไว้หรอก แต่ทำให้คืนชีพกลับขึ้นมาจริง ๆ นั่นแหละ หลังจากที่สาวน้อยคนนั้นพูดจบปีศาจตัวนั้นก็ได้พูดว่า ฮือฮือเป็นสายลับที่ยอดเยี่ยมมากเลยขอรับ จะไม่บอกให้พวกเจ้าขอบคุณหรอกนะขอรับ แต่อย่างน้อยก็อยากให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของท่านรีบุรุจากใจขอรับ พอดีเช่นนั้นคาริกิเลโอก็ตอบว่าฮะ คาริกิเลโอไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น คาริกิเลโอจึงถามกลับด้วยเสียงที่เซ่อซ่าโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่มีใครเลยที่จะหัวเราะความผิดพลาดนั้น และต่อมาสาวน้อยที่อยู่ต่อหน้าคาริกิเลโอก็พูดว่า นายอย่ามาทำตัวเบ่งเลยนะเดียโบ แล้วปีศาจตัวนั้นก็ตอบกลับว่าขอประทานอภัยด้วยข้าคิดว่าเล็กน้อยก็ยังดี อยากจะเผยแผ่ความยิ่งใหญ่ของท่านริมุรุให้พวกไร้มันสมองเหล่านั้นนะขอรับ ปีศาจตัวนั้นยังพูดไม่จบเลยสาวน้อยคนนั้นก็ได้พูดว่า ฉันถึงได้บอกไงว่ามันเป็นเรื่องไม่จำเป็น ไม่มีใครที่สามารถแทรกแซงบทสนทนาที่เกิดขึ้นต่อหน้าได้เลย เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งสาวน้อยคนนั้นก็ได้ยิ้มให้กับคาริกิเลโอแล้วพูดว่า ดูเหมือนว่าความทรงจำจะไม่มีปัญหานะโล่งอกไปทีที่พิธีกรรมสำเร็จ พอดีเช่นนั้นคาริกิเลโอก็ตอบว่า ครับ พอดีคำตอบเช่นนั้นสาวน้อยคนนั้นก็ตอบกลับมาอีกว่า ถ้างั้นขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อริมุรุจอมมารริมุรุเป็นราชาของประเทศนี้ขอฝากตัวด้วย ได้รับคำกล่าวอย่างนั้นคาริกิโลก็ตัวแข็ง ไม่เพียงแค่คาริกิเลโอแต่พวกที่คืนชีพกลับมาในที่แห่งนี้ทุกคนเลยความพูดส่งไปถึงสมอง สามารถเข้าใจความหมายในเวลาเดียวกัน ดวงตาของคาริกิโลก็เปิดกว้างจนถึงขีดจำกัด เจ้ามองไปยังที่สาวน้อย สาวน้อยคนนั้นคือริมุรุศัตรูที่พวกตนคิดว่าเป็นตัวขัดขวาง ที่สมควรกำจัดจอมมารริมุรุคนนั้น ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของออกตาแกรมในปัจจุบัน และเมื่อตัดสินจากสถานการณ์แล้ว เป็นตัวการที่คืนชีพให้ทุกคน คนที่อยู่ตรงหน้าก็คือจอมมารริมุรุตัวจริง มีใบหน้าที่ยิ้มไม่คล้ายกับรูปเหมือนที่ปรากฏออกมาตามท้องตลาดเลยสักนิด แต่ปัญหาคืออีกอย่างหนึ่งคาริเกโลก็ได้พูดขึ้นมาว่าคือ อยากยืนยันอยู่เรื่องหนึ่งหน่อยนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นสาวน้อยก็ตอบว่า หืม อะไรเหรอ คาริเกโลได้รับอนุญาตแล้วจึงได้ถามไปอย่างหวาดหวั่น คือทำให้พวกเราคืนชีพกลับมาเหรอครับ พอนี้เช่นนั้นสาวน้อยก็ตอบว่าถูกต้องแล้ว แล้วคาริกิโลก็พูดอีกว่าทำไมล่ะครับ พอดีคำถามของคาริกิเลโอสาวน้อยก็ตอบว่า ถ้าอธิบายก็ยากนะดวงวิญญาณน่ะ ดูเหมือนว่าสาวน้อยจะกำลังเข้าใจผิดว่าคาริกิเลโอทำอะไรอยู่เขาได้ทำมาอีกครั้ง ป่าไม่ใช่อย่างนั้นมีเหตุผลแบบไหนถึงได้ให้ศัตรูอย่างพวกเราฟื้นคืนชีพกลับมานะครับ พอได้ยินเช่นนั้นสาวน้อยก็ตอบมาว่าอ๋อหมายถึงอย่างนั้นเหรอสาวน้อยไม่สิจอมารริมุรุถูกคาริกิเลโอถามอย่างนั้นจึงพยักหน้าเหมือนโล่งอกแล้วก็ได้ตอบเรากลับว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ง่ายนิดเดียว แม้สงครามยังต่อเนื่องอยู่แต่พวกนายตกมาอยู่ในกำมือของฉันแล้วเพราะงั้นหมายความว่าตอนนี้เป็นตัวหมากของฉันยังไงล่ะ เพราะงั้นถึงได้คืนชีพกลับมายังไงล่ะเขาว่าคาริกิเลโอไม่เข้าใจถึงความหมายจึงตกตะลึงแล้วก็คิดในใจว่า จอมารริบุรุเป็นคนให้คืนชีพกลับมางั้นเหรอใครล่ะพวกเราเหรอ จิตใจเต็มไปด้วยความตกใจและความสับสนและความกลัวนั่นไม่เพียงแค่คาริกิเลโอแต่คนที่คืนชีพกลับมาก็แสดงปฏิกิริยาแบบเดียวกันกว่าความสับสนจะสงบลงจำเป็นต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อย และบทก็ตัดมาฝั่งของริมุรุริมุรุชำเลืองมองพวกคาริกิเลโอที่สับสนแล้วได้ออกไปจากห้องผู้คนที่อยู่ในห้องเป็นเหล่าบุคคลสำคัญของกองทัพนี้ พูดให้ถูกก็คือเหล่าผู้รับผิดชอบสูงสุดที่บัญชาการแผนการบุกรุกของจักรวรรดินั่นเองที่ให้ผู้เขาคืนชีพกลับมาก็เพื่อที่จะให้เป็นลูกน้องตามที่อธิบายไปให้กับคาริกิเลโอและนั่นแหละคือแผนการซ่อนเร้นที่คุณราฟาเอลคิดเอาไว้ คืนชีพผู้วายชนหลังจากคดีการตายของชิออนคุณราฟาเอลได้ดำเนินการวิเคราะห์ดวงวิญญาณตอนนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นและเหมือนหลักการเกือบทั้งหมดจะเป็นที่กระจ่างแล้วไม่จำเป็นต้องแค่มนุษย์แม้จะเป็นอสูรดวงวิญญาณจะมีคุณภาพกับปริมาณอยู่ด้วยนั่นคือวัตถุที่เรียกว่าหน่วยข้อมูลโดยการจัดการดูแลสิ่งนั้นจะสามารถควบคุมชีวิตกับความตายได้ระดับหนึ่งดวงวิญญาณของพืชและสัตว์คุณภาพยังว่าไปอย่างแต่ปริมาณพลังงานน้อยมากเมื่อเทียบกันแล้วดวงวิญญาณของมนุษย์มีพลังอันมหาศาลซ่อนอยู่เรื่องนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่ว่าใครก็จะได้รับปริมาณที่คงที่เสมอภาคเท่าเทียมกันจะใช้พลังงานของดวงวิญญาณนั้นได้อย่างชำนาญหรือเปล่านั่นแหละคือการค้นพบพลังของดวงวิญญาณที่ชื่อว่า skill ข้อมูลที่ฝังอยู่ในดวงวิญญาณเป็นต้นกำเนิดของการใช้พลังนั่นเองถ้างั้นพลังงานถูกฝังในข้อมูลโดยตรงเลยหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ก่อนอื่นมีอัตราซึ่งเป็นความยาวคลื่นที่ไม่ตรงกับรูปแบบและมีตัวที่หน่วยข้อมูลรวมตัวกันมีหัวใจห่อหุ้มมันอยู่ข้อมูลทั้งหมดจะถูกฝังไว้ในที่นี้ ผนึกพลังงานที่ห่อหุ้มหัวใจอยู่ก็คือดวงวิญญาณนั่นเองจิจิคอนดวงวิญญาณเทียมคือสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นภาชนะที่สะท้อนให้เห็นหัวใจนี้หัวใจที่สะท้อนอยู่ในจิจิคอนไม่มีพลังงานแต่ว่ามีอัตราเพราะไม่มีพลังของดวงวิญญาณจึงไม่สามารถใช้ skill ได้แต่พกอัตราที่สามารถเคลื่อนที่ได้การคืนชีพของพวกคาริกิเลโอที่กระทำในครั้งนี้ใช้จิจิคอนเป็นสิ่งทดแทนของดวงวิญญาณแย่งดวงวิญญาณมาจากนั้นก็ดึงหัวใจแกนหัวใจโดยเหลือพลังงานอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดและย้ายไปยังจิจิคอนแทนริมุรุกังวลใจในอัตราความสำเร็จแต่ดีแล้วที่มันสำเร็จได้การคืนชีพนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาก่อนอื่นเลยจะอ่อนแอลงอย่างมากก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะริมุรุเป็นคนแย่งชิงพลังดวงวิญญาณไปทั้งหมดดวงวิญญาณที่แย่งชิงมาหมดแล้วไม่มีเหตุผลที่จะต้องคืนให้ด้วยต่อให้มาบ่นนั่นมันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีด้วยเหตุนั้นพวกเขาต่อจากนี้ไปจะไม่สามารถใช้ skill ได้อีกแล้วต่อให้ข้อมูล skill ถูกฝังอยู่ในดวงวิญญาณก็ตามหากไม่มีพลังของดวงวิญญาณก็ใช้ไม่ได้จากนี้ไปการเรียนรู้ skill หรือใช้ skill ก็คงจะสิ้นหวังหมดเลยอีกอย่างในการใช้เวทมนต์ก็มีผลกระทบออกมาด้วย แต่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็น่าจะแก้ไขได้ขึ้นอยู่กับความพยายามถ้าชินขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วต่อให้ไม่มีพลังของดวงวิญญาณก็สามารถใช้เวทมนต์ได้เวทมนต์นั้นเป็นได้ทั้ง skill และ art การใช้แกนเวทที่ล่องลอยอยู่ในอากาศแทนพลังงานในดวงวิญญาณจะสามารถควบคุมกฎได้ด้วยการใช้แกนเวทแทนจิตต่อสู้ก็สามารถใช้ art ได้ถ้าร่างกายเสื่อมถอยก็ฝึกฝน art ที่สะสมมาจากการฝึกฝนยังหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนที่พึ่งพาแต่ skill อย่างเดียวก็คงไม่มีปัญหาสรุปก็คือสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ขึ้นอยู่กับความพยายามแต่เพราะคุณภาพของพลังงานต่างกันยังไงก็มีขีดจำกัดกันอยู่ดี จิจิคอนเป็นเพียงแค่ของเล่นเพื่อความสนุกสนานในเขาวงกตเท่านั้นการหวังสูงถึงขนาดนั้นก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันแต่ว่านะครั้งนี้ไม่มีปัญหา ที่คืนชีพให้ไม่ใช่เพราะเพื่อทหารเหล่าจักรวรรดิแต่เพื่อไม่ให้พวกริมุรุได้รับความเสียหายทางกระแสสังคมต่างหากกระแสมันจะเป็นยังไงคงจะมีความคิดเห็นที่แยกกันอยู่การบุกรุกคือความสะดวกของฝั่งตรงข้ามและการตายด้วยผลลัพธ์นั้นก็กรรมตามสนองแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับริมุรุจึงไม่มีหน้าที่ที่จะให้คืนชีพกลับมาเลยแต่ก็ยังดีกว่าชื่อเสียงทางลบที่ไร้เกียรติยศเผยแพร่ออกไปและถ้าพูดเพิ่มเติมอีกก็ไม่ต้องรับความเกลียดชังที่เกินความจำเป็นจากประชาชนของจักรวรรดิด้วยที่การทดลองของคุณราฟาเอลสำเร็จได้เป็นเรื่องที่น่าดีใจจริงๆอุตส่าห์ให้คืนชีพกลับมาทั้งทีก็เลยมีกำหนดการว่าจะให้บุคคลสำคัญทุกคนรับผิดชอบให้ด้วยตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การจับตามองของโซเอเรียบร้อยจะว่าไป ถึงจะคืนชีพกลับมาแต่นั่นก็เป็น ชีวิตชั่วคราวและประกันเรื่องความอิสระได้ระดับหนึ่งแต่ถ้ามีอะไรก็สามารถสะกดรอยตามได้สรุปก็คือไม่สามารถหลบหนีได้เพราะเหตุนั้นจึงทิ้งพวกเขาเอาไว้ริมุรุคิดว่าจะรีบกลับมาทำงานของตนให้เสร็จ ทดสอบวิธีกรรมกับพวกคาริกิเลโอและตรวจสอบผลลัพธ์เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่มีปัญหาเลยว่าจะทำการปฏิบัติการเป็นโครงการขนาดใหญ่ เบื้องหน้ามีซากศพเรียงรายกันอยู่ราวๆ700,000ร่างในสถานที่นี้คือในเขาวงกต เพื่อที่จะสามารถรับมือได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามชั้นที่70เขตแดนปกครองของอดันแมนซากศพเหล่านี้ถูกรวบรวมมาจากแต่ละที่ในสนามรบเท่าที่จะรวบรวมมาได้ริมุรุออกไปใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายขนย้ายขนาดใหญ่มาก็ตาเกลโดกาบิลและเหล่าผู้พิทักษ์ของแต่ละชั้นในเขาวงกตทั้งหมดได้ออกไปเก็บรวบรวมซากศพมาให้ซากศพที่เรียงอยู่ในที่แห่งนี้คือผู้ที่สามารถชุบชีวิตได้ในกลุ่มผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ทั้งหมดหน่วยรบที่ตั้งทัพอยู่หน้าอีทของดาวากอนยังไม่มีการเคลื่อนไหวอยู่อย่างนั้นการเจ้ามองยังดำเนินต่อไป 940,000 นายที่บุกรุกมหาพงไพรแห่งจุฬาทั้งหมดได้ตายในสนามรบยกเว้นมีซ่า ลูเซียกับเลมอน 240,000 ศพที่อยู่ในนั้นไม่สามารถเก็บมาได้ที่บอกว่าเวทมนต์ชุบชีวิตไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่สามารถจำลองดวงวิญญาณได้เนื่องจากครั้งนี้มีพวกเทสลาซ่าอยู่จึงเก็บดวงวิญญาณมาได้เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเหลืออยู่ก็สามารถคืนชีพได้แต่ก็มีผู้ที่ไม่หลงเหลือศพอยู่ด้วยเลยอยู่เหมือนกันคนที่ระเหยไปด้วยนิวเคลียร์ฟิล์มของอัลติมาและคนที่ถูกทำลายยีนข้อมูลโดยสมบูรณ์ด้วยเดสติของเทสลาซ่าและเหล่าผู้ที่กลายมาเป็นผุยผงโดยกาวิตี้คอแลบของคาเรล่าและผู้ที่ต่อให้เหลือศพได้แต่ก็คืนชีพไม่ได้ก็มีพวกที่หัวใจวายด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง ทางนี้อัตราเป็นส่วนสำคัญได้สูญหายไปเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถคืนชีพได้ อย่างเช่นคันซัสที่ถูกฆ่าโดยคุรมะหมอนั่นหัวใจเขาพังไปด้วยความกลัวที่จะตายในวินาทีสุดท้ายจึงไม่หลงเหลือหน่วยข้อมูลในดวงวิญญาณแม้จะเป็นคุณลาเฟลก็ไม่สามารถซ่อมแซมหน่วยข้อมูลได้เพราะฉะนั้นริวจึงไม่สามารถทำอะไรได้เลย เดิมทีก็ไม่คิดจะคืนชีพผู้ชายอย่างคันซัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่รู้สึกว่าจะมีปัญหาอะไรเป็นพิเศษ 240,000 ศพที่เหลือจึงไม่สามารถคืนชีพได้แต่เดิมทีทุกคนก็ตายอยู่แล้วน่าจะเรียกได้ว่าโชคดีที่จบลงแค่จำนวนราวๆนี้ พวกคนที่ไม่สามารถคืนชีพได้น่าสงสารก็จริงแต่ก็ขอให้ยอมรับว่าดวงไม่ดีเองตัวริมุรุก็ไม่ใช่พระเจ้าแห่งทุกสรรพสิ่ง ไม่สามารถสร้างจากศูนย์ให้เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ความจริงแล้วก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลยด้วยแม้จะคิดว่าปีศาจสามสาวนั่นทำเกินไปแต่นี่ก็เป็นสงคราม ถ้าเกิดพลาดออมมือให้แล้วพวกตนได้รับความเสียหายขึ้นมาก็ไม่มีความหมาย สำหรับริมุรุแล้วที่สำคัญมีแค่พวกเดียวกัน ถ้าเทียบกับคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเดียวกันแล้วก็จะปกป้องพวกเดียวกันโดยไม่ลังเลเลย ยิ่งกว่านั้นริมุรุไม่คิดว่าจะพูดเหมือนกับนักบุญ อย่างเช่นว่าทหารศัตรูที่บุกรุกเข้ามา ก็มีจิตใจที่เมตตาหรอกนะ พวกโลกสวยแบบนั้นถ้าเกิดมีความเสียหายขึ้นมาจริงๆ จะไม่ยอมรับผิด เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับคนที่ไม่สามารถคืนชีพได้ ไม่ใช่เรื่องที่ริมุรุจะสมควรต้องใส่ใจ ไม่ควร แต่เพราะริมุรุมีไหวพริบจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศสันติหรือเปล่า เลยมีความรู้สึกที่บอกไม่ถูกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นี่ไม่ใช่ความเสียใจอย่างเด็ดขาด และไม่คิดด้วยว่าเรื่องที่ตนเองทำลงไปมันจะผิด แต่ก็ยังไม่เคยชินกับมันเลย ทุกคนใช้ชีวิตอย่างสันติและมีความสุข โดยไม่ต้องมีใครตายก็ได้นี่นาริมุรุก็อดที่จะคิดอย่างนั้นขึ้นมาไม่ได้ ถึงอย่างนั้นต่อจากนี้ริมุรุก็จะไม่ปราณีผู้ที่ต่อต้านบุกรุกเข้ามายังเขตแดนของตนเอง และถือว่าจะมอบความกลัวถึงที่สุดไปเลยริมุรุคนนั้นที่ไว้อาลัยให้ คงเป็นความดีจอมปลอมก็ได้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้จะไว้อาลัยให้กับผู้ที่ฟื้นคืนชีพ ไม่ใช่พวกที่ตายไปแล้ว แสดงผล Sacred Birthday พิธีกรรมคืนชีพครั้งยิ่งใหญ่ พวกคาริกิโอที่ออกมาจากห้องกำลังเบิกตากว้างด้วยความรู้สึกตกใจอย่างมาก สภาพนั้นไม่ใช่ว่าจะเปิดตาค้างตลอดไปเลยหรือยังไงริมุรุเตียนเช่นนั้นก็คิดว่าเอาเถอะไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะต้องรู้สึก รีบๆคืนชีพให้จบไปเลยดีกว่าฝังจิจิคอนคอที่ผลิตมาหลายอันเข้าไปในซากศพทั้งหมด เพราะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินริมุรุจึงใช้ก๊อปปี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด จึงหาจิจิคอนคอมาแจกจ่ายทั่วถึงทุกคนได้ การซ่อมแซมศพก็เสร็จสิ้นแล้ว เพราะผู้ใช้เวทมนต์เทวะทุกคนอย่างเช่นอดันแมนร่วมมือกัน ตอนนี้ทุกคนจึงอยู่ในสภาพที่สะอาดสวยงาม ในทางที่ทำเพื่อทหารศัตรู แต่ไม่ว่าใครก็ทำงานโดยไม่เสียดายเวลานอนริมุรุก็คิดว่าขอบคุณจริงๆ อย่างอดันแมนไม่จำเป็นต้องนอน เพราะฉะนั้นจึงทำงานมากกว่าคนอื่นไปหลายเท่าตัว อาจจะเหนื่อยล้ากว่าตอนที่ต่อสู้เลยก็ได้ริมุรุเลยคิดว่าจะประเมินผลงานของเขาให้ ด้วยเหตุนี้จึงย้ายจิจิคอนคอเข้าไปในศพที่มีสภาพสะอาดบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว พูดออกมาง่ายๆก็จริง แต่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเป็นงานที่ต้องมีพลังประมวลผลที่เหลือเชื่อของอาจารย์ราฟาเอลจึงสามารถทำได้ ต่อมาก็ทำการใช้วิชาลับคืนดวงวิญญาณ ที่ไม่ใช่วิชากับวิญญาณ เพราะต่างกับการเยียวยาดวงวิญญาณ พลังงานที่จำเป็นในวิชานี้จึงไม่ได้มากถึงขนาดนั้น กลับกันปัญหาจึงจำเป็นต้องใช้การประมวลผลมหาศาลเจาะจงลงไปแต่ละคน เรื่องนี้คนที่ลงมือทำคืออาจารย์ราฟาเอล ในความจริงแล้วริมุรุไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ยืนอยู่เฉยๆพร้อมกับนิ่งคิด และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ราฟาเอลทั้งหมดเลย สภาพที่เปรียบเทียบระหว่างข้อมูลกับยีนของร่างกาย กับบันทึกของดวงวิญญาณและปัจเจกเจาะจง ในพริบตาเดียวนั้นช่างยอดเยี่ยมจนต้องเรียกว่าอาจารย์จริงๆ อย่างไรก็ตามริมุรุไม่สามารถเลียนแบบได้เลย เป็นสูตรที่น่าประหลาดและซับซ้อน แต่ทว่าพวกคาลิกิเลโอที่มองอยู่ด้านข้าง เหมือนว่าจะเห็นริมุรุเป็นคนทำเองทั้งหมด พวกเขาเริ่มกราบและเริ่มทำท่าทางราวกับว่าวิงวอนบูชาอะไรอย่างนั้น ริมุรุเห็นเช่นนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวก่อนแล้วทำอย่างนั้นแล้วก็ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะ เข้าใจผิดมากเกินไปแล้ว เพราะงั้นเลยอยากให้เลิกทำเสียที แม้ว่าจะคิดอย่างนั้นก็ไม่สามารถร้องทุกข์ได้จนกว่าพิธีกรรมจะจบลง ด้วยเหตุนั้นจึงใช้วิชาลับในระหว่างที่รู้สึกไม่ดีอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันทั้งคืน การคืนชีพพลทหารของจักรวรรดิราวๆ700,000 นาย จึงจบลงด้วยความปลอดภัย ต่อมาบทก็ตัดมาฝั่งของคาริกิเลโอ ที่ชั้น 70 มีเต็นท์เรียงรายกันอยู่ พวกที่คืนชีพกลับมาแล้วกำลังรับประทานอาหารกันอยู่ พวกที่สับสนหลังจากที่คืนชีพ ตอนนี้ได้ใจเย็นลงแล้วไม่ว่าใครก็ร่วมสมาธิ ไปที่การกินอาหารเพื่อลิ้มรสสัมผัสของการมีชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ ในหม้อขนาดใหญ่มีอาหารที่มีรสชาติเฉพาะตัว เหมือนศัตรูที่เคี้ยวผักและเนื้อหลายๆอย่าง มีเครื่องใช้อยู่มากมายช่างอบอุ่นจริงๆสำหรับพลทหารจักรวรรดิที่ความสับสนสงบลง และค่อยๆรับรู้ความเป็นจริง ซุปนั่นได้มอบความซาบซึ้งที่ยากจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้คาริกิเลโอเองก็เป็นหนึ่งในทหารผู้รอดชีวิตคนนั้น บรรยากาศที่กดดันจนไม่รู้สึกตัวถึงท้องที่ว่างเปล่า และคลี่คลายลงแล้วพวกตนคิดอย่างนั้นพร้อมกับเข้าใจหลายครั้งหลายรอบ ว่าพวกตนตายแล้วครั้งหนึ่ง ว่าถูกฆ่าโดยเหล่าลูกน้องของจอมารริมุรุแต่ว่าถึงอย่างนั้นพวกตนก็ยังมีชีวิตอยู่ จอมารบอกว่าเป็นชีวิตชั่วคราว ตอนนั้นเขาได้ยินมาว่าวางใจเถอะถ้าแค่ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ไม่มีเรื่องที่ไม่สะดวกเลยนะ มีความรักได้สร้างครอบครัวก็ได้ แถมยังมีลูกได้อีก แต่ได้จำกัดการกระทำที่ไม่เป็นผลประโยชน์ต่อพวกเราเอาไว้ล่ะนะ ด้วยคำสาปที่ถูกฝังอยู่ในดวงวิญญาณของพวกนายจะทำให้ไม่สามารถกระทำการเป็นศัตรูได้อีกเป็นครั้งที่สองฉันอยากให้จบอยู่ที่จุดนั้น ริมุรุกล่าวอย่างนั้นต่อหน้าทุกคน ตอนที่ความโกลาหลสงบลง แต่ไม่จำเป็นต้องมีคำสาปแบบนั้นเลยก็ได้คาริกิเลโอก็มั่นใจว่าไม่มีใครกระทำเรื่องที่โง่เขลาแบบนั้นซ้ำแล้วอีกเป็นครั้งที่สองตอนภัยพิบัติโดยเวอร์ล่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน เห็นผลลัพธ์อย่างนั้นแล้วก็มีแต่ความกลัวเท่านั้นที่สื่อมาหา แต่ถึงอย่างนั้นต่อให้เมืองหนึ่งเมืองสูญสลายไป ต่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยที่นั่นทั้งหมดหายสาบสูญไปก็ตาม ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแสดงภัยพิบัติที่เท่าเทียมกับมันด้วยน้ำมือของมนุษย์ เพราะอย่างนั้นหรือเปล่านะ ความกลัวส่งมาถึงก็จริง แต่ไม่ว่าใครก็ไม่คิดว่าไม่อาจโค่น หรือถ้าพวกผู้รอดชีวิตมีจำนวนมากกว่านี้ ความหวาดกลัวในรากเหง้าอาจจะสื่อออกมา เป็นความไม่ยินยอม จะยิ่งเรียกร้องสิทธิ์มากขึ้นไปอีกก็ได้ แต่ผลสุดท้ายมันก็ถึงขีดจำกัดแต่ว่าครั้งนี้จะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ ตายไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วจึงได้คืนชีพกลับมา ด้วยน้ำมือของจอมมารที่ไม่ใช่พระเจ้า ได้เห็นปาฏิหาริย์ที่บ้าบอแบบนั้น จะมีผู้ที่คิดต่อต้านได้ยังไง แล้วคาริกิโลก็คิดว่าพวกเราฉันมันโง่เขลามากๆเลยทำให้ตระหนักไว้เลยว่าพวกตนเหิมเกริมอยู่ แต่อีกความคิดหนึ่งเขาก็คิดว่าไม่สิเขาคือจอมมารตั้งแต่แรกแล้วจริงๆหรือ จากนั้นมาคาริกิเลโอไม่อาจห้ามให้สงสัยได้ อย่างกฤษณะ แค่คืนเดียวก็ยกจอมมารริมุรุเป็นที่เคารพบูชาแล้ว ตอนนี้กำลังมองตามร่างนั้นเพื่อถวายความศรัทธา เพราะคนที่สักการะจอมมารก่อนคือคาริกิเลโอจึงบ่นไม่ได้และไม่คิดจะบ่นด้วย แล้วเขาก็คิดอีกว่าชีวิตชั่วคราวที่จอมมารพูด ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย จะว่าไปก็เหมือนกับว่าสูญเสียพลังในการต่อสู้ไป แต่ก็ไม่ลำบากนักในการใช้ชีวิตอยู่ แต่ถ้าเป็นอสูรที่มีระดับหน่อย ต่อให้เป็นพวกคาริกิเลโอในตอนนี้ก็สามารถปราบปรามได้สำหรับจอมมารริมุรุแล้วอาจจะเป็นพลังที่ไม่ควรแก่การใช้ก็ได้ จากมุมมองของพวกคาริกิเลโอยังมีคนที่ยังมีความสามารถหลงเหลืออยู่ ใกล้เคียงกับ rank A skill ใช้ไม่ได้ ใช้เวทมนต์อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ร่างกายที่ฝึกฝนมาสุดกำลังยังหลงเหลืออยู่ อีกอย่างเขาได้รับการยกโทษให้มีชีวิตอยู่ต่อ จนกว่าร่างกายจะแก่ชราลง และถึงคราวอายุขัยในฐานะของสิ่งมีชีวิต คาริกิเลโอก็คิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว และนั่นก็เป็นความรู้สึกที่เหล่าพลทหารกว่า 700,000 คน มีความรู้สึกร่วมกัน ทุกคนมีจิตใจที่มีความรู้สึกขอบคุณกับความหวาดกลัวอยู่ ไม่มีทางที่จะมีผู้ที่คิดอยากจะต่อกรกับจอมมารริมุรุออกมาแน่นอน ความพ่ายแพ้จนถึงที่สุดตั้งแต่จิตใจ ไม่ว่าใครก็ภาวนา เรื่องที่จะให้สงครามจบลง การบุกรุกของจักรวรรดิตอนนี้จบลงด้วยความล้มเหลวโดยสมบูรณ์แล้ว มังงะปิดท้าย คาเรล่าได้เจอเข็มกลัดรูปทรงของริมุรุแล้วก็ได้พูดว่านะนี่มันสัญลักษณ์ตัวแทนของนายท่านนี่นา แถมยังขนาดพอดีอีก สุดยอด อัลติมาที่ได้เดินมาก็ได้สังเกตเห็นสิ่งที่อยู่ในมือของคาเรล่าก็ได้พูดว่า ใช่ใช่นั่นของเขาเองแหละ เอาคืนมา พอนี้เช่นนั้นคาเรล่าก็ตอบว่าว่าไงนะ ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังแย่งเข็มกลัดกันอยู่นั้นก็ได้มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเดินมาแล้วพูดว่าตายจริงเอาแล้วก็โกหกมันไม่ดีนะ ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นทั้งสองคนก็ได้หันไปหาเสียงนั้น แล้วเจ้าของเสียงนั้นก็พูดว่า สิ่งนั้นมันเป็นของข้าต่างหากช่วยคืนมาจะได้หรือเปล่า พอไดีเช่นนั้นทั้งสองคนก็ตอบว่าฮะ คนที่พูดเช่นนั้นก็คือเทสทาราซ่านั่นเองทั้งสองคนก็ได้แย่งกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ริมุรุที่เห็นทั้งสามคนแย่งของกันอยู่นั้นก็เลยคิดว่า ให้โดทำเพิ่มขึ้นมาเยอะๆดีกว่า แต่พูดไปคงไม่ทันแล้วละมั้ง เพราะในตอนนั้นก็ได้เกิดเสียงดังตูม แท้จริงแล้วสิ่งนั้นไม่ใช่เข็มกลัดแต่ว่ามันเป็นแค่ที่รองแก้วเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 13 ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่เล่มที่ 5 นะครับ ตอนนี้ก็จบเล่มที่ 13 แล้ว ถ้าใครอยากให้ทำเรื่องไหนต่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหามาดู ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ